สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านเมื่อโลกหมุนมาสู่เดือนกรกฎาคมโอกาสของราศีเมษจะมีความโดดเด่นมากเป็นพิเศษท่านจะมีทั้งโชคลาภและเงินทองก้อนใหญ่ที่จะมีเข้ามาจากการเริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าดาวอังคารตัวแทนของวาสนาของราศีเมษขณะนี้กำลังอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแรงมากที่สุดและนี่จะเป็นความก้าวหน้าจากการขยับขยายการเพิ่มสาขาก็ล้วนส่งผลดีกับราศีเมษโดยตรงโดยความที่ดาวอาทิตย์ยังคงเสวยราชาโชคอยู่กับราศีเกิดโชคของชาวราศีเมษจึงมีเข้ามาจากหลายทางท่านจะมีความมั่นคงในทรัพย์สินทั้งหลักทรัพย์ขนาดใหญ่สิ่งใดที่ท่านรอคอยบัดนี้จะสมหวังเป็นจริงขึ้นมาให้ท่านสามารถจับต้องได้เมื่อใดก็ตามที่ดาวประจำตัวไม่อยู่ในวงโคจรที่เสียหายเลยนั่นย่อมหมายความว่าชีวิตกำลังอยู่ในภาวะไร้ซึ่งอุปสรรคทั้งหลายแต่กลับจะทำให้ราศีเมษมีความกระ